บางแสนแทบแตกเมื่อไอดอลหนุ่มสุดหล่อโผล่มาเยือน ยองแจ ก็อตเซเว่น มาเยือนบางแสน งานนี้ทำเอาบางแสนแทบแตก เพราะเหล่าอากาเซ่อยากไปตามรอย ซึ่งยองแจนั้นไปทั้งชายหาดบางแสน ห้างดังตรงแยกอ่างศิลา ไปจนถึงตลาดจตุจักรชลบุรี โดยผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งโพสต์ภาพลงในโซเชียลมีเดียเป็นภาพของยองแจ ก็อตเซเว่น ไอดอลหนุ่มชาวเกาหลี มาโผล่ที่ริมทะเลบางแสน และได้รับการคอนเฟิร์มแล้วว่าที่เห็นในภาพนี้คือชายหาดบางแสนจริงๆ โดยมีการปักหมุดโลเคชั่นเพื่ออากาเซ่อยากจะตามรอย พิกัดที่ยองแจยืนคือหลังศาลเจ้าพ่อแสน ชายหาดบางแสน พิงต้นมะพร้าวต้นที่สี่ แถวที่สอง ฝั่งขวาบน พื้นทรายนับจากลู่วิ่งแกรนิต โดยการเดินทางมาไทยครั้งนี้ มีข้อมูลจากอากาเซ่ว่ายองแจ ก็อตเซเว่น มาถ่ายทำมิวสิกวิดีโอที่ประเทศไทย